อันนี้ทั้งร่วมโปรยทานเนาะโนโทมันนีรับคือว่าพานินพอครอบครัว เฮ็ดต้นเงินใหายน้ำเด้อหนักน้อยถวายมาแล้ว พบกับนางมาลัยทองพันอากาศมาลูกเนาะร่วมบุญกฐินมาเนาะโถอรุณพรฟ้องคือพุทธคือมุดความครอบครัวความเก็บยาใดละความไข่ยาชุมือขอให้เงินล้านเงินแสนเงินหมื่นเกิดขึ้นมามือเขาเห็นหน้าจังว่า ว้าคือมวนคนคือว่า
ม่วน ม่วนอีหลีเจ้า
มาคักมวนเนี่ยถึง
ม่วนอีหลีเจ้าค่ะ
คือคุณชาริกานี่มันหยังเอาบัตรถวายโปรยท่าน
โอ้ มื้อนี้ปู่เสียงดีเมื่อคืนนี้ปู่ได้ออกพรรษาเนาะ
รับปากเรื่องรับปาก ม่อมคนคือแบบม่อมคน คือความเมาโอ้ประมาณนี้
<laughs>
นางสาวนงเยาวภูลสวัสดิ์นางสาวช้างวานคดเกี้ยว พร้อมกับนางปากกายมาศร่วมอนุโมทนาสาธุบุญพร้อมกับนอโสชยานางบรนามถวายปู่ข้านแม่บุญคือคนธรรมาสนะลูกเนาะ ขอให้ลูกร้านมือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยทุกคนนะลูกนะ วันหนึ่งขั้นบ่ถือเรียกแล้วอีพอรำให้มันมวนเด้อ อีพอนี่ได้ให้โชคเท่าไร คันบ่จ่ายกันยัง เสียงบ่อยบ่
โอ
โอ้ปะโถเรื่องไม่เท่ากระดอกกระเดือเรื่องมันคืองานบุญเรื่อง
้ ครับ <chuckles> ครับ <chuckles>
นางอาทิตยายะอือฤทธิ์ พบกับนางนึกยาโพเงินรวมบุญมานางปัทมาพรทองถือหรือกบหรือเขียดปักเอ๋นะลูกเนาะ ขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือมันหึงๆแล้วก็รวยพ่อบ่ว่าคือเกี่ยวกันว่าได้ร่วมงานงานเฉย เจ้าเท่าไปได้ก็ได้ครึ่งไปได้ก็ได้ว่าคือยืมห้องปาก ฉีกไปได้กับว่ามีคนครึ่งนั่นเลย
ครับปู่
อันนี้นอโทจาจุชารัตทองดื้อมงคลชัยนิตยาปัญจโรจน์พานิกาอารวมบุญมาพร้อมกับทีมงานไผ่หนึ่งหอยขังดังแม่บอก บุญชี อีหยังวิกิตาทองคือวิจยาขึ้นโปเฟืองฟ้าปืนพรอรุณโรจน์นาชิงหอยขังบักดังแม่มันเป็นแม่รู้แต่มันบ่มันตายแล้วคือเรื่อง มันเจ็บตกขั้นแค่หน้าตายแล้วว่ะ บักหอยขังดังแม่ช่อทานมา307 บาทอีพ่อเอ้ย ว่าถือฟาดงวดนี้ผาดบ่รู้นี่ อีพ่อ ว่ากันเพิ่มมือแล้วเรื่อง
ครับปู่
อาคืองานหอยช้างดังแมวให้มือโคกมือรับมือโคกมือหมันหึงๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะคือเฮ็ดต้นกระถินกระเฮ็ดมาเด้อเพราะมันเอาคักกระถินมาเด้อเอาเงินใช้น้ำเด้อลูกเด้อ แค่คือเฮ็ดมางวดคือกระเฮ็ดมาจัก780 บาทเด้อ780 บาทนี่แท่งมาก็ดีรู้มันบ่หอดพันหอดรัน ท่านมาแล้วให้รู้ดี ผมก็
ครับปู่
โอ้มือเดี๋ยวฟังเลยนะมันใจบุญ
780 บาทติปู่
780 บาทลูกหลานเอ้ยเริ่มตั้งแต่มือนี้เป็นต้นไป บ่เคยคือหาทำเรื่อง มันคือเปลี่ยนร้านใหม่ จากร้านคุกมาเป็นร้านเลย
ปู่บ่ฝากบ่ปู่บ่ฝากเสี่ยเอกติมื้อนี้
โอ้ไม่มีทาง พ่อไม่ฝากเนี่ย ไม่ฝากมันไปคุกเนี่ยฝากมันขายอย่างเดียว การหัวเนาะได้ยอดเงิน นั่งกันยานัทแคปเปอร์ปู่จ๋าอวยพรวันเกิดให้ลูกด้วยเกิดวันที่2 พ.ย. 2515นั่นมาพ่อว่าอีหยังเงินหาย มาเป็นงานคือว่าเกิดเมื่อวานนี่เนาะ คือมาเขียนมาเมื่อวานให้ถามเลย ก็ได้ว่าให้ฟัง A O R นี่มั้ง นางกัญญาณัทแคปเปอร์ ขอให้นั่งหลังมือขบมือหลับมือขบมือไม้สุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมาดังหวยออกไม่เป็นไรอยากมีเงินซื้อเค้กก็ไปซื้อครับ9 คลิป9 คลิป9 คลิปคือเก้านั่นแหละ9 คลิปนะ
สาธุสาธุ
ก็คือ9 คลิปนั่นละ วันนี้ก็ตายแค่เรา9 คลิปคลิปหายหอดเราหอดเราว่าไม่หอดเรา นางใกล้เพื่อคือไว้ตาทองมือคือไว้ก็ปาก ด่วนนะ ไปนั่งดึงมัน
<laughs>
การคือไว้ตาทองมือคือไว้ขอกราบคารวะอีพ่อ190นั่นหมอยังลงด้วยเก่าคือตัวเดิม
ครับปู่
ขอให้นางก้าเพชรจงเจริญ อยากมาว่าจะให้ต้นกระถิ่นอีพ่อเอ๋ยทำไมมันหลุดลอยไปอย่างนี้วะค่ะไม่เป็นไร มาได้เหมือนเดิมนะลูกพ่อจะเติมน้ำมันให้เร็วๆนี้พวกแกถึงมาเร็วๆเร็วๆเร็วๆ19นะเติมน้ำมัน19เร็วๆเร็วๆ
19
เติม19อะไรพวกแก เนาะ
บ่รู้ค่ะปู่
อันนี้ของอื่นนางนางน้อยขอคารวะแขกคุ้มข้างมุงไปเรื่อยๆกระจ้าหัวเนาะ ว่าคือกระจ้าว่าแค่มันปิด นั่งหนักหน่อยหรือเปล่าไปคืนกระจ้าเขาหรอก เมื่อนี่อีพ่อเอ้ยว่าคือขาแขวบ่น้องบักผมงามมันกำลังสิมาเด้อมือเจ้าก็มาแล้วคือบ่แม่นบ่ หมา แค่ขาดปลอดภัยหนักหน่อยเรื่องมาที่นี่วัน อันนี้ของใคร เอฟคือของมาเคลียร์อีกวัน
จ้าปู่
นางพัดนายอินตานาเวียง นายถือว่าไม่นายรัฐมนตรีว่าเหมือนตัวนายมนตรีคือเนาะ นายมนตรีโนโทมะนะชิตาพร้อมครอบครัวร่วมบุญกฐินกับองค์ปู่และแม่ครู ขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงๆแล้วก็รวยนะลูกเจริญเจริญ อันนี้เอฟคือผ่านมาทางเข้าบักเสียอีกเหมือนเดิมเหมือนเก่าไม่เปลี่ยนแปลง ทานเท่าไหนก็ได้เท่านั้นทานมา19ก็ได้19ทานมา90ก็ได้90บักเสียอื่น อ้าวขอให้ลูกรักมือโชคมือราบมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขภาพแข็งแล้วก็รวยนะลูกนะมาทางนี้ มาทางนี้เป็นยังไงปู่ตาทำไมเสียงดีจังเพราะเมื่อคืนนี้พ่อไปขังขันหมดทุกบ้านเลย ฉลองความอกหักเมื่อคืนเรื่อง
ครับปู่
ผู้ใดเขาอกหักดีใจก็กินเรา เสียใจก็กินเราผู้ใดเขากลมกูชู กินเมาแล้วให้กับมือ อีพ่อเอ้ย หมดครับหมดเลยตื่นมือเข้าคือกันไหนคือมือเข้ามาบัดว่าข้างว่าคือเมื่อขาดไหนคือพุทธฤทธิ์โนึกหลวงพ่อก็ไปปลอบใจเขาทันปลอบไปพอมาพอเมาหมูกูชูเอ้ยหักแตกหักแตก
<laughs> ครับปู่
ผู้ใดก็นึกว่ากูจะมากินน้ำรู้มาชนแก้วรู้มาคือคักแค่ว่าทำ พ่อก็ไปปลอบใจลูกหลานยืม
ครับปู่
ทั้งกรุงเทพกระบาดเก็บหลายเกิดขอนแก่นโคราช นครราชสีมาร้อยเอ็ดเก็บย่านน้ำ ขอนแก่นก็เก็บหนักเรื่อง
ครับปู่
นางพยาบาลก็เก็บหนักคือกัน คุณหมอบรับเรียบคุณหมอกับเป็นตนายเก็บคือกัน พร้อมกับเมืองอุดรนะลูกนะ
ครับปู่
เมืองอุดรได้จวนถึงแรงแล้ว
น้องน้องว่าซ้อวางสิล่ะปู่ สิฝากต้นอ้อยกับต้นกล้วยมานำนำรถสองแถวว่าซั่น
แค่พ่อไปแก้เอาบอกอีนักกะตามันคือเฮ็ดบาปพ่อแต่ว่า บุญกระถินตกลงกันแล้วอีว่าสิแก้มาเอง บัดนี้บ่ถือสิฝากน้ำรถเขามากว่าซั่น เขาก็รักเอาอ้อยกันตัว บ่ได้อึ้งนางหัวหงองก็มาฆ่าพื้นถูกพอแล้ว พอน้ำเอาฮอดบ้านก็ได้หรือ พอบ่ให้ติ๊กก็ได้หรือ ถือว่าพ่อใจดำเด้อ ถือว่าคนรอใจดำบ่ได้หรือ
ครับปู่
อันนี้คนรอได้เลย
ครับปู่รอ
รอมานานแล้วรอสิเจ็ดสิเจ็ด
ครับ
เนาะ
ครับปู่
มันคักมันแน่เว้ยนายเอกชัยพวงหูงานนางวิไลวันกองกอยร่วมบุญกับโอปูป้า เขียวงงเลยบ่เคยบ่เคยจะจังว่าหลายแขนน่ะ ร่วมบุญว่ารู้เรื่องมันก็เขียวมันมือมันละ
มันก็ได้แก่ปู่หมากก็ได้สุกครับ
นั่น มันบุญกับที่มันคือแดงถึงบ่
มันเขาใหญ่เขาใหญ่ไหมปู่
มัน คือพ่อเฮิมเฮิม
ครับ
คือ ห่วงตายไหว้ไหว้กูได้เรียกว่าจะเปิดเขียนว่า มันถวายความว่าจะไป
ถ้าได้เงินจะปู
นี่แหละ พ่ออกหัก พ่อได้เมาไม้มันนี่ ปอบไก่คนทั้งโลกเนาะ
ครับปู่
พ่อกระหมูกลูกและขอกับมือแล้วไว้ก็คือ มาคู่ว่าปูไปทางไหน มือมองไปก็เรียกกันนะขึ้นขออนุญาตมือเกือบตัว เนาะ
ครับปู่
อยู่วัดกับบ่ถึงอยู่บ้านกับบ่ถึงนี่มองกับบ่มาปู่ตาหายไปไหนวะกันว่า มันนอนเรื่องคือว่าให้ฟัง
ครับปู่
เรื่องผ้าหมุน มันอย่างน้อบาด แม่งออกตากับมือเรื่อง
ครับปู่
ว้ายมาคือเปิดชั้นหนึ่งใช่เนาะมาเปิดชั้นใจโลกนี่มาโชว์ผ้าใช่เนาะ เพราะว่า โชว์ผ้า พ่อก็ไปยืนนับ หาได้แค่ไปนับดวงแต่เว้งนะเรื่อง
ครับปู่
ดวงอีกเกิง ไปนับดวงดาว ได้บนเรื่องมันขึ้นคือนับดวงดาวได้มันออกจากตาขึ้น คุณจักบอกเขาได้เรื่อง
เท่าไรครับปู่
900
900
900เขาเนี่ย ได้900
ครับปู่
มือแค่นี้อาบอกแค่ถึงจะเขียวก็ช่างเถอะ แต่ก็ยังดีกว่าไม่มีเนาะ
ครับปู่
เนาะ ขอให้บอกแค่พร้อมครอบครัวยังก่อนมือไรวัน หายมือโขกมือรับมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมานะลูกนะถ้าอยากทำต้นแดงๆใส่กระถิ่นใช่ไหม
จ้าปู
ครับปู่
วันนี้ให้ไปเอาแค่เรื่องบอกแค่เด้อ
ครับปู่
เอาทั้งหมดแต่ช่วงบ้านๆเนี่ย9 คลิปนะเด้อ
90
นะ9 คลิป9 คลิป9 คลิปนะ บอกแค่คือวันคลิปเก้า มันก็ยังพอบ่ได้อยู่
<laughs>
ว่ามันคือตายมันตายก็มันคือเปิดร้านคุกแล้ว พ่อก็ออกช่วยมันเก่าคือเก็บบาท มันก็เรียกว่าตาย
ครับปู่
ก็ยังดีแต่ยังไม่รอดพ่อ
บ่รอดครับ
ขณะนี้เรื่องอาการรอดได้พ่อว่าค่ะ
รอแร่เลยครับปู่
มันก็มันไก่คือพอคือกันไงพอคือเยียวยาแบบไหนว่าคือเยียวยายืมแบบไหนยืมพ่อให้ต้องหน่อยเอาว่ายืม
เอาครับปู่
ยืมคือว่ายืมบ่ฮะบ่ก็คือ
บ่ลืมครับปู่ คันปู่ประทานโชคให้บ่ลืมครับ
แกลืมเลยขาดลืม
ครับ
งวดถึงมาไงยืม งวดถึงมาเขาให้ออก16มันบ่ยืม
ครับปู่
16พฤศจิกา2566ใช่ไหม
ครับ
วันที่16 เอาก็คือให้ยืมไปเยียวยายืมมันอกหักหลายเนาะ
ครับปู่
พ่อได้ยืมก้อนมูแต่ว่าจะยืมไปกับ19นั่นนะ19คือเก่าอย่าลืมเด้อ
ครับปู่
เพราะว่าคือเปลี่ยนแปลงเรื่องเปลี่ยนแปลงอย่างคือการน้ำหาเลยเนาะ บอกเมื่อมันตกเก่าเลยนะ บอกว่าคือเมื่อชาติบอกตกเก่าเลยนะ
ครับปู่
19เลยนะนั่งเผากระจกตายคนละเรื่อง
ครับ
ว่าอย่างนี้ไปไหนหรอกเนาะ
ครับ
ขอให้ลูกหลานทุกคน ที่ร่วมบุญมาเนาะบุญกฐินเป็นบุญกฐินประจำปี ได้ท่านให้พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าถือว่าเป็นบุญไงเนาะลูกเนาะได้ร่วมเฮ็ดร่วมขางมาได้ถึงได้อย่างสะสมสร้างบุญไปเรื่อยๆการทำบุญบ่ได้สูญหายไปไสลูกเด้อเราทำเราได้ข้างหน่อยก็ได้ตามงบมันนั่นแหละ เฮาเฮ็ดจังได้ก็ได้จังซั่นเนาะบาปบุญคุณโทษมีจริง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำไปสิ่งศักดิ์สิทธิ์มองเห็นนะลูกนะเฮ็ดดีก็ได้ดีเฮ็ดชั่วก็ได้ชั่วได้ลืมเด้อ
ครับปู่
จำเป็นคติธรรมสอนใจเมื่อครูกำลังสร้างมหาเจดีย์เร็วๆนี้ พร้อมกับ ทางสวรรค์ ทางแดนนรกให้คนที่คิดบ่ได้ไปบ่เป็นไปดูซะแดนนรกก็ได้สำหรับคนที่คิดได้ คิดได้ปฏิบัติได้ดูตัวอย่างที่ดีก็จะผ่านพ้นนรกเนาะก็ได้ขึ้นสวงสวรรค์ชั้นฟ้าพุ่นละเฮาเฮ็ดดีเฮาก็ได้ดีปฏิบัติเอาเด้อลูกเด้อ
ครับปู่
คิดดีทำดีบารมีเกิดอย่าไปอิจฉาริษยาผู้อื่น เห็นเขาได้ดีเห็นเขาเฮ็ดเขาทางก็จะไปอิจฉาในเมื่อเราไม่มีจิตใจแบบอยากจะสร้างอย่างเขาเฮากะปล่อยว่างซะอย่าไปคิดมันคือเป็นบาปเด้อลูกเด้อ สิ่งใดที่มันบ่รับบ่ดี ไม่มีใครอยากเห็นเราเด่นเกินก็จริง แต่ว่าสิ่งนั้นมันบ่ได้คอยคำคอยคู่เฮาขึ้นเด้อ การได้รับได้ดีนั่นน่ะ เฮาคิดดีเฮาทำดีเฮาก็ได้บุญของเฮา บ่แม่นว่าเห็นเขาได้รับได้ดีกูอิจฉาตาร้อนให้มึงเฮ็ดไปก็อิจฉาเบิ่งมันสิรวยไปหน้าบ่ผัดว่าเนาะม่วนมนุษย์นี่ปากคนก็บ่ดีปานใดเด้อ
ครับปู่
หาจังเทื่อเห็นเขาเฮ็ดเห็นเขาสร้าง ผัดเกิดอิจฉาตาร้อน ก็มารวมข้างค่ะตัวลูกมารวมข้างนำกันเด้อลูกเด้อมันสิข้างน้อยข้างร้ายก็ได้คือเก่าอยู่ที่จิตใจของเฮา อยู่ที่การกระทำเฮาอยากคือกับข้างมันบ่แม่นว่า เห็นเขาเฮ็ดอยากกูบ่เฮ็ดดอก นั่นแหละเขาเรียกว่าคนอิจฉาไง แม่นบ่ลืม
ครับปู่
เราไปหาอิจฉาตาร้อนกันเด้อลูกเด้อตายไปก็ เขาเอาไปเผาทิ้งนั่นแหละเหลือแต่ความดี ไปฟ้องคนละแกนุ่งคือบ้านนั่นนะเพิ่นคือตัดสินให้ผู้ไปสูงหรือไปทำได้ทำเด้อพี่น้อง ทั้งบุญนั่นให้ใช้กัน เงินทองนี่ หามาได้ ปูนปันจัดเบงทานถึงทำเอาไว้เพื่อภายหน้าบัดหาจาง ร่างกายชุนสิ้นแล้วจิตใจมือคือเพิงถึงสวรรค์ชั้นฟ้านิพพานได้กับพอสิ้น ให้เจ้าจำทิ้งทางภาวนาเอาไว้เนี่ย บาดหอดมือแค่แค่ไปว่างถึง ว่าเป่าดัง งางไม่ยัง มัวมือ
ม่วนครับปู่
โอ้ ยืมคือหลายมายืมแบบว่าหนักมายืม
ครับ ซึ้งครับครับปู่
มาเปิดแค่อย่างนั้นแล้วลูกเด้อ มีเสียงหัวเราะแล้วก็มีเสียงร้องไห้ มีคลายเครียดมีความถูกความโลภความโกรธความหลงของมนุษย์นะลูกเนาะเราจะทำยังไงให้เราคลายเครียดได้ อย่าไปเครียดอย่าไปเครียดร้ายไม่มีมดหรือใดคือกันนะลูกเด้ออยู่ที่การกระทำของเรามันเข้ากับเฮ็ดไปแค่เล็กน้อยแค่เข้าไปแค่เล็กน้อยก็มดไปเรื่อง
ครับ ครับปู่
ถึงวันที่16เป็นวันเรื่อง
ครับ <chuckles>
ว่าเป็นนะ ค่อยเป็นค่อยไปนะลูกนะมันเป็นก็คือแบบว่าสัจจะของมนุษย์เนาะ เดี๋ยวยังไม่แน่นอนบ่ได้ดอกอีนักการเงา
เจ้าค่ะปู่
มันเป็นแค่อย่างนั้นนะชีวิตของคนน่ะ
คันเงินทองไหล หลั่งไหลเข้ากระเป๋าคือเป็นหนี้ไคอยู่ปู่
มันก็เฮ็ดงานรู้เรื่องมันก็ ยากที่สุดเรื่อง
ครับปู่
แต่ว่าเสียเดือนจนฟันช่วงไหนจนมันได้นอนอยู่บ้าน มันจนทำโทษตัวเองว่าท่านยังมาอยู่
ครับ
ว่านี่ก็คือทำโทษแต่ว่าเสียเดือน
ครับ
คนไหนที่ฟันธงน่ะพอธงมุนวัด ว่าคอยเหลือธงใครจะได้พูดแต่ว่าฟัน
<laughs> อันใดก็สู้ปู่ตาบ่ได้ดอกครับ
ธงหรือพูดแต่
ครับ
มันจะแบกธง แบกธงไว้เรื่อง
ครับ
งั้นเปิดกระคู่ก็คือคู่คืองั้นว่าเปิดกระคู่กับแบกไว้คือกัน
ครับปู่ครับปู่
เนาะ คนฉลาดประเทศไทยก็ได้จะเรื่องนะ
ครับ
ว่าฟันได้ทุ่งนะมันงงเหมือน ถ้างั้นไปหาฟันทุ่ง พูดคือพูดใหม่ได้นะลูกนะ
<laughs>
แต่ปู่ตาไม่เคยฟันธงอะไรเนาะ มึงจะว่าคือไหมเรื่อง
<laughs>
บ่คือผู้ใดเรื่องการว่าการจาของมนุษย์
ครับปู่
เนาะ ของปู่เพิ่นก็ว่าไปคือเพิ่นให้คติคำสอนใจ ให้ลูกหลานเอาเป็นเครื่องอย่าง อันไหนดีอันไหนไม่ดี